สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ
Yes
เราก็จะมาเล่นเป็น EP ที่น่าจะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะ
ไม่รู้เรานับก่อน1
น้องๆ
2 3 4
ไปต่อไปเราก็จะมาถึงตรงนี้แล้ว คุณครูหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้วันนี้ต้องอุ้มหนูไม่ใช่หนูอุ้มวันนี้
ใช่ไหม โอ้โหตกใจหมดเลย
อันนี้วันนี้ต้องอุ้มหนูไม่ใช่หนูอุ้มวันนี้
สวัสดี สวัสดี เอ้า
วันนี้เฮ้ย
เขาตีเราได้ปะโอ้ตีเราไม่ได้เฮ้ย น่ากลัวจังเลย
ดูหมาดิ ดูน้องหมาที่รูปดูคนน่ารักเอา
<laughs> โทษที โทษที sorry sorry
คุณครูทำโทษเรานะคะเราสอบไม่ผ่านเราสอบผิดนะคะคุณครูก็เลยทำโทษเรา
เราสอบตกเหรอ
เราสอบตกทุกวิชาศูนย์
ต่อไปอุ้ม
หนูต้องมาพี่ต้องมาคล้องหัวหนูเหมือนเดิม
อ๋อ เกาะหัวใช่ปะ
ใช่ครับอุ้ย ชอบเธอชอบเธออย่างแรก ไม่ได้ไงไม่ได้แหละ
หรอพี่ก็นึกว่าเขาจะให้อุ้มอ่ะอุ้ย
หนูเดินเอาก็ได้นะแต่ว่าหนูอยากให้วันนี้อุ้มเขาหนูไม่ให้ทำแบบเนี้ย วันนี้กระโดดชำนาญชำนาญหน่อยเด้
ทำไมหนูไม่กระโดดแล้วก็เอาเดินไปแล้วก็เอาพี่ขึ้นอ่ะพลิกกับพลิกเนี่ย
พลิกหน้า
โอ้ไม่ได้พลิกไม่ได้
มันก็สลับกันหนูเป็นสีฟ้าวันนี้เป็นสีแดงปะล่ะจะของวันนี้ง่าย ไม่เอาไง
เราต้องไปฝั่งไหนอ่ะ
ไปกดสีฟ้า กดสีฟ้า
โอ้โหต้องไปกดแล้วก็ต้องมานี้อีกยากอ่ะ
อันนี้มันขั้นที่5ขั้นที่4แล้วมั้งเร็ว ก่อนที่เวลาจะหมดแล้ว
หัวชน
ไป
ปัง ปังปังปัง let's go
โอ
โอ้ย
ยปล่อยหนูได้แล้วโยนหนูได้แล้ว
เกือบตุยอุ้ยอันนี้ห้องโอ๊ยต้องโยนเข้าไปในนี้ นี่ไงโยนเข้าไปในอุโมงค์นี้
โยนเข้ามาแล้วนี่ไปไหน
ก็ คุณครูอ่ะให้พี่อุ้มไหม
เราต้องสลับกันก่อนแมวพวกนี้มาอุ้มหนู
ไป จะตีฉันไม่ได้หรอก บอกไว้เลยเอาอุ้มพลิก พลิกพลิก
พลิกพลิกเอ้ย โอ้ตายเตะโดนเตะโดนเตะ
เอ้ยเอ้ยพลิกพลิกขึ้นไปขึ้นไปวิ่ง
หนู
อุ้ย
ไม่ได้ กลับไปเอาหนู สิพี่นุ่น ดูมันเดินมองดิดูมันมองหน้าหนูดิ
ขยับไปเลย มันไม่ตีเร็วขนาดนั้น ตีไม่ตายรอบเดียวอะ ไปเร็วๆพี่รออยู่
หนูกลัว
ได้เลยอุ้ม เนี่ยเห็นไหม
หนูก็ไม่รอดที่กัน ทุกคนดูมันมองเราดิ ทุกคนดูดูไอ้ครูมันมองดิ มันเอาให้ไม่รอดเลยอ่ะ มันเอาให้ตายไปข้างนึงเลยอ่ะอีเนี่ย
ต่อไป
วันนี้หนูเร็วไม่ได้นะ เฮ้ยก็ดูอีครูดิ ดูมันเดินตามหนูแด้
มันไม่เป็นอะไรหรอกมันทำอะไรเราไม่ได้
มันอยากจะเป็นประกาศเลย ได้ยินไหมที่หมามันรักเจ้านายมันมากเลยติดตามเจ้านายมัน ผมต้องโยนพวกนี้เข้าไปข้างในใช่ไหม
ต่อไปต้อง ไม่น่าจะพลิกนะพลิกพลิก
มันจะอุ้มหนูพันไป อุ้ย นี่สู้ๆนะ
มันจะกลับเข้าไปที่เดิมใช่ปะ
ใช่มันจะไปที่เดิมแบบเดิมแบบเดิมอ่ะ นุ้ยเก่งมาก ปีนขึ้น
โอ้เหลืออีกตั้งหลายขั้น
โอ้นี่มันจะค้างๆกระตุกกระตุก ข้างบนเป็นอะไรหนูดูให้ข้างบน ข้างบนมีที่วาร์ปอยู่พุ่นนี่
อืม
ให้น้องซูมข้างบนดูให้ไหม โอเคเนาะ โอ้ยวันนี้ก็พลิกน้องเลยอะ
เอาพี่เลย
ไม่น้องทำให้
ไปตาหนูขึ้นไปแล้วทีเนี้ย
เออได้อยู่แล้ว เออ อืม เออ
ต่อไปเราไปที่ไหน อุ้ยช้าๆนะอันเนี้ย ตกไปหาครูอีกรอบนะอันเนี้ย
จีตายแน่ ทั้งพี่ทั้งน้อง
ฮึบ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  โอเค โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอ้ย
เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบาย
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่น2 EP สุดท้ายนะคะนี่
นี่
2 EP สุดท้ายต้องโหดมากๆแน่ๆเลยค่ะทุกคน
Yes sir.
โอ